ทหารผู้ทำลายเรือหลวงศรีอยุธยา ในกบฏแมนฮันตัน เผยไม่ได้ตั้งใจ แต่เพราะระเบิดเสื่อม ภาพเรือหลวงศรีอยุธยาขณะจมลงในเหตุการณ์กบฏแมนฮันตัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2494 ขณะที่จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เดินทางไปร่วมพิธีรับมอบเรือขุดจากอเมริกัน ชื่อแมนฮันตัน แต่ถูกทหารเรือจับเป็นตัวประกัน และพาตัวไปกักขังไว้ที่เรือหลวงศรีอยุธยานะครับ แต่ฝ่ายรัฐบาลนำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เลือกที่จะตอบโต้ฝ่ายกบฏอย่างรุนแรง กองทัพอากาศยังใช้เครื่องบินโจมตีฐานทัพเรือและทิ้งระเบิดใส่เรือหลวงศรีอยุธยา ที่ใช้กักตัวจอมพลป.พิบูลสงครามจนจมลง ซึ่งภายหลังเหตุการณ์นาวาตรีพรางเพชรบุญยพันธ์ผู้จมเรือหลวงศรีอยุธยาได้ออกมากล่าวว่า ผมเสียใจไม่หายเลยที่ทำลายเรือหลวงศรีอยุธยาในครั้งกระนั้น มันเป็นคราวเคราะห์ร้ายของเรือหลวงศรีอยุธยาแท้ๆด้วย ตามปกติแล้วลูกระเบิดขนาด 50 กิโลกรัมที่ใช้จะไม่จมเรือรบหลวงขนาด 2,000 กว่าตันลงได้แน่ๆ แต่วันนั้นระเบิดที่เอาไปใช้มันเสื่อม ถ้าเป็นระเบิดใหม่กระทบดาดฟ้าก็ระเบิด ถึงไฟไหม้ก็ไหม้เพียงบนดาดฟ้าพอดับได้ไม่ถึงกับจม แต่นี่มันเป็นระเบิดเก่าทะลวงดาดฟ้าลงไประเบิดข้างล่าง แถมเจอกองกระสุนในเรือเข้าอีก เลยระเบิดกันใหญ่ทำให้เรือหลวงศรีอยุธยาทะลุจมลงอย่างน่าเศร้า